เอ้ย 10 กว่าโตอยู่ อู้ ตาย ปลาดุกตายตัวนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้าๆ เอฟซีสู่ทุกคนนะครับ มื้อนี้ผมก็ได้ใส่ลอบไว้ มาหาลอบครับ มายามลอบ สิหาปลาน้อยไปใส่ปลาใหญ่ครับ มาครับ สิพาไปยามครับ บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่หมานเลยครับนี่ เราได้ใส่ไว้ตั้งแต่มื้อวานแล้วครับ บรรยากาศป่าเขา หมานบ่ มันนกกินหมดเลยนะเนาะ พี่น้องลักยามไปหมดแล้วบ่วะ โอ้ แต่บ่มีห้างยางมาก ว้า ชอบวะ คือบดิน มันคือบดิน
นอนหลับ
ไอ้เช็ค เช็ค มันมาเต็มรอบแล้ว เช็คอาการก่อน
มีอยู่
เอ้ย มีอยู่ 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 ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง โอ้ น้อยแท้ โอ้ ปลาดุกล้วนๆ เลย โอ้ ปลาดุกล้วนๆ เลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ย่า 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 คือเหยื่อเบ็ด บ่ได้เอาไปหยังเด้อครับนี่ เหยื่อปลาครับ เดี๋ยวไปใส่ปลาใหญ่ ปลามันบ่ทันลงดีปานใด มัดไว้ก็ย่านได้คนลักเบิ่งละ ตามที่แกะได้ แต่มันอ้ออยู่ข้างหน้าหลายแฮง แต่มันบ่ทันลง มันรอลง อวยเว้อวะ ปลาดุกล้วนๆ ตั้งแต่ โอ้ มันปลาดุกคือตาย บักหอยบ่ บักหอยกินบ่ <laughs> จ่อๆ เลยค่ะน้อง จ่อๆ เอ้ย 10 กว่าโตอยู่ อู้ ตาย ปลาดุกตายตัวนี้ เดี๋ยวใส่ไปคืน ใส่ไปคืน
ไว้ให้นกกิน
มีแต่ปลาดุกล้วนๆ เลย ปลาค่อน้อยตัวเดียว หน้าผม หน้าบ้านผม หน้าผมเองมันเป็นนาโนนครับ เบิ่งมีแต่ต้นหญ้า หน้าคนอื่นแล้วมีแต่ต้นเขา หน้าผมมีแต่ต้นหญ้า <laughs> นะ ใส่ไปคืน เอา ได้ละ ตกให้มิด หมาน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  ปลาค่อ ปลาค่อน้อย ปล่อยลงน้ำขึ้น บ่เอา เอาแต่ปลาดุกครับ มา เดี๋ยวพาไปยามอีก ฤดูล่าหนูใกล้มาถึงแล้ว จักหน่อยก็ล่าหนูแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ผมกับบ่ทันได้ใส่หรอกครับ ยามนี้น้ำน้ำหน้ามันยังหลายอยู่ แต่เห็นฮอยทางหนูฮอยหยังอยู่ดอกครับ แต่ตอนนี้ผมก็หาใส่แต่ปลาก่อน น้ำกำลังลงครับ น้ำที่ เลยหาปลาน้อยไปใส่เบ็ดใหญ่ กลับไปลองเบิ่ง บ่ฮู้ว่าสิหมานหรือบ่หมานหรอกครับ เอา คือเงียบแท้ เฮ้ย มีอยู่ มีอยู่ มีเสียงอยู่ ปลาแก้วห่างบ่วะ คือมีน้อยแต่วะ โอ้ย มีอยู่ปลาดุก แต่บ่หลาย อันนี้บ่ค่อยหลายครับ ตัวนั้นบ่ได้ โอ้ อันนี้ปลาดุกตายหลายเด้อ อันนี้ได้น้อยครับ ตายหลายอันนี้ นี่ครับ ผลงานแบบนี้แหละ บ่หมานเลยมื้อนี้ ปลามันย่านกล้องบ่วะ ไปครับ เดี๋ยวผมไก่ใส่ไปคืนก่อนครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนำแน่นะครับ เดี๋ยวสิพาหาเหยื่อปลาดุกนี่ไปหาล่าปลาใหญ่เบิ่งครับ ปลาดุกน้อยสิพาไปใส่อยู่ซี่เบิ่ง จักสิหมานบ่หมานเนาะครับ ก็รอลุ้นไปนำกัน อันนี้ก็สิใส่ไปก่อน ไปครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลากลับบ้านกันก่อนนะครับ ขอบคุณครับ